ค่ะก็สวัสดีนะคะพี่ๆเพื่อนครูทุกท่านนะคะดิฉันก็นางสาวสาวิตรี คุณหงษ์นะคะก็เป็น สมาชิกของกลุ่ม PowerPoint นะคะก็เพิ่มเติมนะคะ ที่เลือกใช้สื่อ PowerPoint เนี่ยก็เพราะว่า คือมันง่ายแล้วก็สะดวกนะคะง่ายต่อการทำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอ่าเป็นเนื้อหานะคะในรายวิชาที่เลือกมานะคะก็ อันนี้ก็ สำหรับที่อาจารย์วรรณรัตน์ได้ให้คำแนะนำ อันนี้โอเคไหมคะ
โอเคค่ะน่ารักค่ะน่ารักค่ะ
ขนาดของตัวอักษรนะคะ การทำสื่อ PowerPoint นะคะ อันนี้ก็เพิ่มเติมนะคะ เพิ่มเติมในเรื่องของการทำสื่อ PowerPoint ในเรื่องของการที่เราจะใส่ตัวอักษรใช่ไหมคะ อ่าเขาบอกว่าถ้าทำสื่อ PowerPoint การที่นำตัวอักษรเข้าไปก็คือ ในเฟรมหนึ่งเนี่ย อ่าตัวอักษรต้องไม่มากกว่าเจ็ดบรรทัดใช่ไหมคะอ่าแล้วก็ขนาดของ point หรือขนาดของตัวอักษรเนี่ยต้อง น่าจะไม่ต่ำกว่า สามสิบสอง point นะคะ
เน้นหลักการใช้ภาษาเลยนะเน้นการใช้ภาษา
อ่าอันนี้ที่ที่ที่เลือกมาก็คือ อันนี้ก็จะเป็นการประยุกต์ใช้กับ Canva นะคะ ที่จริงก็ทำใน Canva แต่ก็ดาวน์โหลดออกมาในรูปของ PowerPoint เหมือนกันค่ะ เราก็สามารถที่จะมาแก้ไขเพิ่มเติมได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็เมื่อคืนได้ การบ้านมาใช่ไหมคะ
ตอนดึก
ท่านอาจารย์สฤษดิ์ได้ให้การบ้านมานะคะ ก็คือในการสอดแทรกคุณธรรมใช่ไหมคะ อ่าอันนี้ดิฉันก็เลือก อ่าเนื้อหานะคะที่ใช้สอนนะคะ ก็คือเป็นการใช้ ภาษาในการสื่อสารนะคะอ่าก็ขอไปสไลด์ สุดท้ายเลยนะคะ อ่าก่อนไปนะคะก่อนไป เนื้อหาที่เลือกมานะคะจะเป็นการการใช้ ภาษาในการสื่อสารนะคะ ภาษาของมนุษย์เนี่ยจะสามารถแบ่งได้เป็นสองประเภทก็คือวัจนภาษาและก็อวัจนภาษานะคะะก่อนที่จะไปสอดแทรกคุณธรรมนะคะ ก็คือวัจนภาษาก็คือจะเป็นการใช้ภาษาในการสื่อสารกันด้วยถ้อยคำคำพูดนะคะ แล้วก็ส่วนอวัจนภาษาก็คือเป็นการใช้ปฏิกิริยาท่าทางในการสื่อสารในการพูดคุยกันนะคะ วัจนภาษาก็จะมีอยู่หลายประเภทนะคะ อย่างเช่นการแสดงออกทางใบหน้า ท่าทาง การทรงตัว การแต่งกาย หรือการใช้สายตา การใช้น้ำเสียงอะไรต่างๆนะคะ อย่างเช่นการสัมผัสภาษาก็คือเป็นการ จับต้องกันนะคะ การสัมผัส การใช้ อวัยวะต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการโอบกอด การจับมือ การอะไรกันนะคะ ก็คือจะใช้การสัมผัสเป็นการสื่อสารกัน อาการภาษานะคะ การภาษา วัตถุภาษานะคะ ก็คือเป็นการใช้สิ่งของในการสื่อสารกันนะคะ อันนี้ก็ข้ามไปเลยนะคะ เมื่อคืนที่ได้การบ้านมาก็คือ อาจารย์ก็บอกว่าให้ ให้นำเสนอในเรื่องของคุณธรรมใช่ไหมคะหนูก็ใช้เนื้อหา ที่ ยกตัวอย่างมานะคะสอดแทรกคุณธรรมก็คือ อ่าเนี่ยค่ะ ก็คือ ก็จะเห็นว่า ภาพประกอบนะคะภาพประกอบในการเรียนเนี่ยก็คือเด็กก็จะ แสดงออกมาเป็นอวัจนะทางภาษาก็คืออ่าซึ่งจะเห็นว่านักนักเรียนเนี่ยแสดงออกถึงความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็มีสมาธิจดจ่อ ก็เป็นในเรื่องของคุณธรรมนะคะเด็กมีความตั้งใจนะคะตั้งใจเรียน แล้วก็อันนี้ก็เป็นอวัจนทางภาษามืออีกอีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลาที่เรียนเสร็จนะคะนักเรียนก็ แสดงออกถึงการมีน้ำใจนะคะเข้าไปใช้ห้องสมุดแบบนี้ก็มีการทำความสะอาดหลังเรียนอะไรแบบนี้นะคะ ช่วยครูจัดโต๊ะจัดเก้าอี้เช็ดกระจกค่ะ การแสดงออกทางสีหน้าผู้เรียนเรียนแล้วนะคะมีความสุขนะคะก็จะเห็น ว่านักเรียนยิ้มแย้มแจ่มใสค่ะ อันนี้ก็ <laughs> เป็นการนำเสนอในเรื่องของคุณธรรมใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ
พอได้ไหมคะ
เยี่ยมตบมือให้ เดี๋ยว